ย้อนวันแรกที่ฟิลิปเป้ คูตินโญ่ย้ายไปบาร์เซโลนาเขาให้สัมภาษณ์ว่านี่คือความฝันของผมตั้งแต่ยังเด็กเพราะประวัติศาสตร์และความยิ่งใหญ่ที่คัมป์นูทำให้ผมฝันเสมอว่าจะได้ใส่เสื้อของบาร์เซโลนาสักครั้ง the kop ทุกคนคงจำกันได้ดีต้องบอกว่านั่นเป็นมหากาพย์ที่สร้างความเจ็บปวดให้เหล่าสาวกหงส์ทั่วโลกมากมายถือเป็นดีลที่ติดอันดับต้นๆที่ทำแฟนๆเสียใจอาจจะเป็นรองแค่ดีลของตอเลสเท่านั้นนี่ยังคงยืนหนึ่งในเรื่องมหากาพย์ของการย้ายทีมที่ทำแฟนๆเสียใจที่สุดเหมือนถูกคูตินโญ่เอามีดคมมากรีดเข้าไปที่กลางอกมันทั้งเจ็บและกระอักเลือดมันเป็นความเจ็บปวดที่เหมือนถูกขวัญใจหมายเลขหนึ่งหักหลังมีแต่เครื่องหมายคำถามเกิดขึ้นในใจทำไมเพราะอะไรเมื่อในวันนั้นคูตินโญ่กำลังขึ้นมาเป็นจุดที่เป็นซูเปอร์สตาร์หมายเลขหนึ่งของทีมเป็นผู้ที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของสโมสรต่อจากสตีเฟนเจอร์ราร์ดฟอร์มการเล่นของเขากำลังจะขึ้นไปสู่ระดับโลกแล้วพร้อมท้าทายเมสซี่โรนัลโดหรือแม้กระทั่งเนย์มาร์ ซึ่งสาวก the kop คงปลาบปลื้มไม่น้อยที่พวกเขามีแข้งซุปตาระดับโลกในทีมพร้อมความคาดหวังใหม่ด้วยโค้ชที่ชื่อเยอร์เกน klopp นับตั้งแต่ klopp เข้ามาคุมทีมแทนเบรนแดน ร็อดเจอร์ต้องบอกว่าคูตี้มีพัฒนาการอย่างก้าวกระโดดก่อน klopp จะก้าวเข้ามากุมบังเหียนหงส์คูตี้ถือเป็นเพียงนักเตะดาวรุ่งที่ฝีเท้าดีเท่านั้นทั้งในลิเวอร์พูลและทีมชาติบราซิลสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดอ่อนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนั่นคือเรื่องของจิตใจของคูตี้เขาเป็นนักเตะประเภทแบกรับความกดดันไม่ค่อยได้ในวันที่เขาคือความหวังของทีมเขามักจะฟอร์มแย่และจมหายไปกับทีมทั้งที่สถิติในลิเวอร์พูลและทีมชาติบราซิลด้วยซึ่งหลังจาก klopp เข้ามาด้วยระบบการเล่นที่ klopp ใช้คูตินโญ่เป็นขุนพลกำลังหลักจึงเติบโตขึ้นทั้งร่างกายและจิตใจพร้อมที่จะแบกรับทีมมากขึ้นฟอร์มการเล่นคงเส้นคงวามากสถิติการทำประตูและแอสซิสต์ก็ดีขึ้นมากทั้งในสโมสรและระดับทีมชาติด้วย klopp กำลังสร้างทีมที่มีเขาเป็นศูนย์กลางโดยมีมาเน่ย้ายเข้ามาช่วยในเกมรุกไวนาดุมเข้ามาช่วยในแดนกลางจนฤดูกาล 2017 ถึง 2018 ซาร่าย้ายเข้ามาออกเลตเชมเบอร์แลนด์ก็ย้ายเข้ามาเช่นกันโรเบอร์สันก็พ่วงมาด้วยและกำลังจะได้ฟานไดค์ถ้าไม่เกิดกรณีแอบไปติดต่อกันโดยไม่ได้รับอนุญาตจากนักบุญในตอนนั้นทำให้ฟานไดค์ย้ายมาช้ากว่ากำหนดไป 6 เดือน จิ๊กซอว์ทุกอย่างที่ klopp นำมาสร้างทีมโดยมีคูตินโญ่เป็นศูนย์กลางกำลังเป็นไปด้วยดีทุกคนยังจำเกมรุกที่โคตรมันและการทำลายล้างสูงอย่างแฟบโฟได้ดีช่วงก่อนคูตินโญ่จะย้ายทีม klopp เคยใช้แผนจับเอาโมซาล่า ซาดิโอมาเน่ โรเบโต เฟอร์มิโน และฟิลิเป้ คูตินโญ่ลงเล่นพร้อมกัน 4 ตัวมาแล้ว ซึ่งโดยแผนนี้พลังในเกมรุกจะมีมหาศาลมากและสามารถฉีกคู่แข่งทีมไหนก็ได้บนโลกนี้ ทุกอย่างกำลังเป็นไปได้สวยจนกระทั่งหลังจากเนย์มาร์ย้ายทีมแบบช็อกโลกไป PSG และ Barca เกิดอยากได้คูตินโญ่มาแทนที่ด้วยกลยุทธ์ถนัดของ Barca คือการใช้นักเตะกดดันต้นสังกัดและครั้งนี้ก็เช่นกันคูตินโญ่ตีป่วนทีมกำลังไปได้สวยเขาแสดงออกมาด้วยสีหน้าและท่าทางว่าเขาไม่ต้องการลงเล่นที่ลิเวอร์พูลอีกแล้วเคยถึงขนาดร้องไห้เมื่อได้รับทราบจากเจ้าหน้าที่บริหารของลิเวอร์พูลว่าเขาไม่ได้รับการอนุญาตให้ย้ายทีมไปบาร์เซโลนาจำกันได้หน้าตาของคูตี้ในช่วงนั้นดูไม่มีความสุขเลย แฟนๆช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้นทีมกำลังจะดีขึ้นอยู่แล้วทุกอย่างกำลังจะลงตัว klopp กำลังสร้างทีมที่ดีมากๆทุกอย่างเหมือนต้องคำสาปต้องกลับมาเริ่มใหม่อีกครั้ง klopp ในวันนั้นทำทุกอย่างเพื่อโน้มน้าวให้เพลย์เมเกอร์ทีมชาติบราซิลอยู่กับทีมต่อถ้าอยู่ที่นี่พวกเขาจะสร้างอนุสาวรีย์เป็นเกียรติให้แก่นายแต่ถ้าไปที่อื่นเช่นบาร์เซโลนาบาเยิร์นมิวนิกหรือแม้กระทั่งเรอัลมาดริดนายก็จะเป็นแค่นักเตะทั่วไปเท่านั้น klopp ใช้เตือนคูตินโญ่ก่อนจากกันเยอร์เกนปฏิเสธข้อเสนอของ Barca ถึง 3 หนแต่เมื่อตัวคูตี้ยังคงยืนยันว่ายังไงก็จะไปสุดท้ายลิเวอร์พูลจึงยอมปล่อยตัวในที่สุดมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่จะเก็บนักเตะที่หมดใจเอาไว้กับทีมสุดท้ายเขาก็เลือกที่จะทิ้งทีมไปเพื่อไปสานฝันของตัวเองและเรื่องราวต่อมาก็อย่างที่เรารู้ๆกันเขาไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นักในถิ่นแคมป์นูถูกแฟนบอลโห่ใส่และถูก Barca เขี่ยทิ้งอย่างไม่ใยดีเมื่อบาเยิร์นมิวนิกที่เขาย้ายมาด้วยสัญญายืมตัวตัดสินใจไม่ได้ซื้อขาดทางเลือกของคูตินโญ่ดูเหมือนจะมีไม่มากนักการจะย้ายไปนิวคาสเซิลหรือแม้กระทั่งอาร์เซนอลก็เหมือนการถอยหลังลงคลองในวัย 28 ปีคือช่วงพีคของนักเตะทั้งนั้นดังนั้นนี่คือโอกาสสุดท้ายที่จะอยู่กับสโมสรระดับท็อปที่จะสามารถคว้าแชมป์ลีกหรือแชมป์ยุโรปได้ เมื่อคิดไตร่ตรองดีแล้วเขาคิดว่าการกลับแอนฟิลด์คือทางเดินที่ดีที่สุดในอาชีพของเขาเพราะลิเวอร์พูลในวันนี้ต่างจากวันที่เขาจากมาลิเวอร์พูลคือทีมระดับเดียวกับบ Barca ไปแล้วพวกเขาคือแชมป์ยุโรปและกำลังจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกในรอบ 30 ปีบวกกับกุนซืออย่าง klopp เผลอๆตอนเนี้ยลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ดีที่สุดในโลกไปแล้วแต่ klopp ยังต้องการเขาหรือไม่เพราะตอนนี้แผนการเล่นทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วลิเวอร์พูลทีมนี้ต่างจากปี 2017 ส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าเพราะคูตี้ด้วยหลังจากเขาย้ายออกไปทั้ง klopp และลูกทีมก็ทำผลงานดีขึ้นทีมพัฒนาขึ้นมากเหมือนเพื่อที่จะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นเลยว่าคูตินโญ่คิดผิดที่ย้ายออกไป สถานการณ์ในวันนี้ทำให้ย้อนนึกถึงในวันนั้นวันที่ klopp ทำทุกวิถีทางให้คูตี้อยู่ที่แอนฟิลด์ต่อ ในนัดสุดท้ายของมิดฟิลด์บราซิเลียน klopp ยังให้คูตินโญ่สวมปลอกแขนกัปตันทีมด้วยซ้ำเพื่อแสดงให้เห็นว่าเขาให้ความสำคัญกับคูตินโญ่มากแค่ไหนถ้าไม่เกิดวิกฤตการณ์โควิด -19 โอกาสกลับมาแอนฟิลด์ของคูตินโญ่แทบเป็นศูนย์แต่เมื่อลิเวอร์พูลไม่สามารถจ่ายเงินก้อนโตได้บาร์เซโลนาก็พร้อมที่จะลดแลกแจกแถมและตัวคูตี้เองพร้อมที่จะลดค่าเหนื่อยจากเดิมที่แบกรับอยู่ที่ 240,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ลงกว่า 50% เพื่อที่จะกลับมาแอนฟิลด์ดังนั้นดีลนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้และถ้าเขากลับมาจริงๆในแบบของซูเปอร์สตาร์ที่เคยเป็นครั้งอดีตคงต้องมานั่งคิดทบทวนเริ่มต้นใหม่พิสูจน์ตัวเองใหม่แต่เชื่อเหลือเกินว่าบรรดาแข้งหงส์ยังยินดีต้อนรับตัวคูตี้เสมอ